Baby, put it yours. Block it, put it just like that. Block it, block it.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาชูรอด อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้หนูจะมาท่องบทอาขยานเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเลือนล้างแม่ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะผ่านว้าวุ่นแม่ทูลห่วง จะก้มหน้าลาไปมิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนักจงหักใจ นางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งสอน อำนวยพรพายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีสีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั่นคือยศ เจ้าจงอดสาธรรมสม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาดอนาจใจ ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่าเลือดตาไหล สะอื้นลำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจจากนางตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่แลเขม็น แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหาง แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับวับวิญญา โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง
Block it, block it, block it.